นี่ครับผมทุกคนนะวันนี้ก็จะมาเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนหูฟังนะครับผมเพราะอันเก่ามันแบบ มันใช้แบบว่า ตะกุกตะกักแล้วประมาณเนี้ย เสียงก็เลยไม่ได้ยินแล้วนะครับทุกคนก็ ก็จะมาเปลี่ยนหูฟังอันใหม่กันนะครับนี่ ก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องสักครู่นึงนะฮะ โอ้ยแกะยากจัง คัตเตอร์ก็ไม่มีซะด้วย นั่นแหละใช้มือแกะนั่นแหละ โอ้ย แกะยากพอสมควรนะทุกคน ก็เดี๋ยวตัดไปตอนแกะเสร็จเลยกันนะครับครับทุกคนก็แกะเสร็จแล้วนะครับ ก็ น่าจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็คืออันนี้เออ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะทุกคนก็ เรามาดูตัวหูฟังกันหน่อยดีกว่านะครับผมก็ นี่นะทุกคนตัวหูฟังใหม่ของผมนะฮะ ก็ หูฟังอันนี้ก็คือ ที่เปลี่ยนใหม่ก็เพราะว่า อยากแบบ เดี๋ยวเดี๋ยว คือกระฉลองยอดวิวในช่องครับก็ครบ สี่หมื่นวิวแล้วนะครับ ก็ นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มี ผมก็คงไม่มีเงินซื้อหูฟังอันนี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับ ก็ ผมจะทำเพลงต่อไปครับทุกคนก็ ก็รอติดตามได้เลยครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เสียบหูฟังเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวเออ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันดูนะครับเดี๋ยวจะมาลองแบบ นี่เดี๋ยว ฉันจะมาลองฟังเสียงดูนะครับผม โอ้แม่ง เสียงก็แบบโอ้โห ผมชัดกว่าเดิมนะครับ แบบตอนนี้แทบไม่ได้ยินเสียงเลยเลยทุกคน ได้ยินเสียงแต่ผมพูดเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเลยไม่ได้ยินเสียงเลยเลยนะ